เราจะมาเป็นเด็กมต้นนะคะ ที่จะไปเล่นดนตรีในสวน ที่เป็นได้นะเป็นได้เยอะ หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พบกับ channel Kamsing Family นะคะ วันนี้นะคะดูการแต่งตัว เราจะมาเป็นเด็กมต้นนะคะ ที่จะไปเล่นดนตรีในสวน ก่อนที่เราจะไปเล่นดนตรีในสวนเนี่ย เราต้องมาซ้อมในห้องซ้อมก่อน คือจริงๆอะอยากให้โบ๊ทลองมาตีกลอง เพราะว่าโบ๊ทห่างหายจากการตีกลองมานานมาก ก็เลยชวนโบ๊ทมาเล่นห้องซ้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวเบสก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวเบสจะเป็นนักร้อง แล้วก็ให้เพื่อนโบ๊ทเป็นกีตาร์และอีกคนหนึ่งเป็นเบสนะคะ แต่คือเรามาแบบ real ๆเลยนะ เพลงอะไรก็ยังไม่ได้ซ้อม ไม่ได้ซ้อมไปทางนั้น เราก็จะถ่ายคลิปกันแบบ real ๆนี่แหละว่าเราจะสามารถไปดนตรีในสวนได้ไหม มาแนะนำก่อนแนะนำสมาชิกวงนะคะ นี่น้องออฟนะคะ มือกีตาร์นะคะ นี่โบ๊ทนะคะ เป็นไหมคะ
รัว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 โชว์
เอาแค่นี้พอ หนีทำเป็นเขิน อันนี้คือแม็กแม่จ๋า แม็กแม่จ๋า
อ่ะรัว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 
ไปไป เฮ้ยแม็กมันได้อยู่ เฮ้ยแม็กได้ หนึ่งสองสามอกหักซ้ำซ้ำ ก็จะมาซ้ำซ้อน ที่ไม่มีใครจำที่ไม่มีใครสนใจ ต้องทนตัวเรา จีบสาวก็ลบแล้ว ต้องเป็นที่โหลจำลายก็แปะแม่แจ้งต้องแปะหัวใจละกัน ไม่ไม่ได้หัวเรา ทางเลยความว่า ตายเจอมาแพ้มันไม่ได้เจอมา ชีวิตไม่ดีแล้วปีนิดนึง ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่เห็นเล็กน้อยแค่คอยรั ก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ ช่วยเอียงมาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวนะเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป อยากให้เธอได้รู้ เอาดูแลเข้าใจก่อน หากใครทำใจฉันสั่นคลอนเธอจะรู้สึกหึงและห่วงไหม ใครที่หึงช่วยร้องด้วยนะคะ ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวนะเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวนะเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไปเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะขี้หึงเกินไป ก็ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวนะเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เฮ้ยโอ้โห น้องกูอ่ะมึงน้องกู ทำไมมันเก่งทุกอย่างเลยวะ ไปน้องกูอ่ะโตขึ้นสาวตึง กีตาร์ก็ได้กลองก็ได้เตะบอลก็ได้เพลงก็ได้ยูทูบเบอร์ก็ได้ดาราก็ได้ เดี๋ยวเอามือกลองแล้ว หมอลำหมอลำเราเราทำได้แบบนี้เราต้องเซิร์ฟค่ะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ อีกเทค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  เราทำได้แบบนี้เราต้องเซิร์ฟค่ะวงเรามา มันนานเหมือนกันนะคะ มันนานเหมือนกันนะคะ เฮ้ยเรามันได้อะเฮ้ยเรามันเจ๋งว่ะเฮ้ยเราต้องไปเล่นแล้วอะจริง
ขนาดด้านซ้ายอ่ะ
ต่อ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 ล้อมด้วยล้อมด้วย แหมเล่นเป็นแล้วบอกเล่นไม่เป็นเชื่อทำไมต้องถ่อมตัว
โอ้โดนด่าฟรีเลย
เล่นโคตรเก่งเลย
ที่หลังไม่ต้องมาแล้วกันฮัลโหล
ไม่ได้เนี่ย
เอาไม่เอาไม่เอาไม่
ขอพี่ขอโทษอีกรอบนึง ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เฮ้ยใกล้ได้ใกล้ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย อ่ะอ่ะฉันคือคำถามมากมายในใจ ฉันเองไม่อยากจะรู้ความจริงใดใด ฉันไม่รู้อะไรฉันสิ่งที่คิดอยู่ข้างใน ใจของเธอ ที่เธอบอกคำนั้น เราเธอมีวิธีที่ทำให้เราเข้าใจแต่ความจริงมีเพียงฉันเองที่อยากจะรู้คำตอบจากเธอได้ไหม โอ้ แต่ฉันยังคงรอ เมื่อใจฉันนั้นเองก็รู้ดี โอ้ เธอที่ได้ไหม หยุดก่อนใจของฉันจะสลายไป
จากนี้ทุกลมหายใจ
เอ๊ะของเรา เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังฟันหนำนมอ่ะตอนนั้นเราคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่เพราะว่าเป็นเวลาทำให้แบบการเจรจาผ่านโลกผ่านถนนจราจรเราไปเป็นประชากรแล้วไม่ใช่เทวดาอ่าบางทีผม ชอบทำจนหน้าถีบผมและชอบทำให้เธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกกับผมเรื่อยๆที่ข้ามบีทมือขวามาจับกีตาร์ดีดนะร้องเพลงที่แสนโรแมนติกเอาให้เธอยิ้มจนหน้าฉีกกับผมไม่ได้เก่งผมยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อแต่ผมจะจิมเปอร์แต่ผมนั้นสามารถจะพาเธอไปติด เพชรแบบซิลเวอร์พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถให้มันดาวผมไม่ใช่บีมเมอร์ที่แค่เราเข้าใจไม่ได้ใช้หรอก inner
เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน หมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
ฉันที
เธอคิดยังไงกับฉัน
อยาก
รู้ ช่วยบอกฉันที
จริงหรือเปล่าเล่นเลยนะเล่นเลยนะ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
จริงเอาเปล่าเบเบ้ เบเบ
คำว่ารักคำเดียวที่ต้องการจืดจืดจืดที่เธอบอก อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ
วันนี้นะคะขอบคุณมือกีตาร์นะคะ น้องออฟนะคะ มือกลองนะคะโบ๊ทคำสิง มือเบสของเราน้องแม็กนะคะน้องแม็กแม่จ๋า และ นักร้องนำเบสคำสิง สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วพบกันใหม่ กับช่อง คำสิง Family น้องกูมันเก่งจริงเลย ภูมิใจ ไปพอแหบละ